ใส่ใจสุขภาพใจ ตอนจุดจบนายปากแจ๋ว
โอ้ยโดนไปยี่สิบล้านเลยเหรอครับ ใช่ครับ
เธอเขาแจ้งเตือนกันให้แซ่บไม่มีใครจะซื่อบื้อโดนหลอกแบบลุงหรอกสมองลาพักร้อนไปเที่ยวเหรอ
เงินนี้ผมกู้หนี้ยืมสินมาครับลูกเต้าเขาเดือดร้อนกันหมดอะ
เฮ้ยนี่นะนะเขาถึงบอกว่าควรมีพ่อเมื่อพร้อมผมเป็นลูกลุงคงได้เอาปี๊บคลุมหัวเดินตลาดนัด
โอ้สักครู่นะครับคุณลุงผมเตือนหลายครั้งแล้วเรื่องคอมเมนต์เชิงลบถ้อยคำที่ไม่สุภาพเนี่ยคราวนี้ทางรายการเราจะดำเนินตามกฎหมายนะครับเพื่อให้บทเรียนกับผู้กระทำผิด
ฮะแค่คอมเมนต์ด่าจะให้ตำรวจมาจับพิธีกรนี่ก็ไม่ได้ฉลาดกับแขกรับเชิญเลยใครเขาจะใช้แอคจริงเม้นเขาใช้แอคหลุมทั้งนั้นแหละ <laughs> ใครมาขัดจังหวะเนี่ย หืม ไปไงมาไงถึงมานี่อ่ะ เอาอะไรมาพูดฉันเนี่ยนะจะไปเม้นด่าชาวบ้าน
อ่ะ หลักฐาน
อ้า ตายละ ลืมสลับแอคเคาท์
ทำไมนายทำอย่างนี้
เออก็แค่ระบายอารมณ์คลายเครียดนิดหน่อยเอง
วิธีคลายเครียดมีเป็นล้านอย่าง เลือกด่าชาวบ้านเนี่ยนะ นายลองคิดดูสิ ถ้ามีคนมาเม้นด่าแบบที่นายด่าลุงเขา นายจะรู้สึกยังไง
อืมก็คงโกรธเสียใจอายจนอยากเอาปี๊บคลุมหัวเดินตลาดนัดเลยล่ะ
แล้วเจ้าเอ๋ยคิดว่าคนที่โดนเม้นว่านะเขาจะรู้สึกเหมือนเจ้าเอ๋ยไหม
อ๋อคงรู้สึกเหมือนกันแหละพี่
ถ้าเขากำลังดิ่งอยู่แล้วมาอ่านเจอ เขาอาจจะทำร้ายตัวเองถึงชีวิตเลยนะ
ตอนเนี้ยทางรายการเขาว่าจะแจ้งความ ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าเอ๋ยจะโดนข้อหาหมิ่นประมาท อาจจะทั้งโดนปรับและติดคุกได้เลยนะ
ติดคุกเลยเหรอพี่ช่วยด้วยโบโบช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากติดคุกฉันใส่ชุดนักโทษไม่ขึ้นหรอกไม่ชอบกินข้าวแดงไม่อยากใช้ส้วมไม่มีประตู
รู้ละเอียดยิบเหมือนเคยติดมาแล้วเลยนะ
ตำรวจตำรวจมาหลบตรงไหนดีตรงนี้ดีไหมไม่ได้ไม่ได้หาเจอง่ายไปจะไปซ่อนที่ไหนดีเอาตรงนี้แหละพวกนายบอกตำรวจว่าฉันหนีไปแล้วหรืออะไรก็บอกไปฉันซ่อนก่อนละ
ฮ่า
เออ
เจ้าเอ๋ยไปไหนแล้ว
เอ้ย พวกนายมาทำไมอ่ะ
ก็เอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงมาให้ไง จะกินก่อนเข้าคุกหรือกินตอนอยู่ในคุกดีล่ะ
พวกนายก็เห็นคอมเมนต์ฉันเหรอ
ใช่
เฮ้ยถ้าจะด่าก็ stop เลยฉันโดนพี่ราฟี่กับโบโบด่าจนสำนึกไม่ทันแล้วเนี่ย
เวลาที่จะใช้สื่อโซเชียลเนี่ย ก็คิดให้เยอะๆหน่อย เพราะทุกอย่างที่อยู่ในโซเชียล ถ้าไม่ถูกลบ มันจะอยู่ไปตลอดกาลเลยล่ะ
Digital footprint น่ะรู้จักมะ
ก็รู้แหละนะ แล้วใครมาอีกเนี่ย
ขออนุญาตนะครับเชิญคุณเจ้าเอ๋ยไปรับข้อกล่าวหาฐานหมิ่นประมาทที่โรงพักด้วยครับ
ผิดไปแล้วจะไม่ทำอีกแล้วอย่าจับเลยนะ
<laughs> ไปเถอะครับเราต้องไปเชิญอีกหลายคน
นายไปก่อนเลย เดี๋ยวพวกเราตามไป
เจ้าเอ๋ยนายลืมข้าวผัดกับโอเลี้ยงนะ
ไม่กินแล้ว รีบมาช่วยฉันเลย เร็วเข้า
จุดจบคนปากแจ๋วสินะ
โลกออนไลน์เนี่ยมันช่างเร้าอารมณ์จริงๆนะครับ มีทั้งเรื่องสนุกๆ เรื่องน่าโมโห เรื่องที่ทำให้เราตื่นเต้น โกรธ เสียใจได้สารพัดเลย บางทีพอเห็นอะไรที่มันขัดใจ เราก็จะเผลอพิมพ์คอมเมนต์รัวๆ ระบายอารมณ์กันแบบไม่ยั้ง โดยลืมคิดไปว่าคำพูดของเรามันอาจจะไปทำร้ายใครเข้าก็ได้ ทุกคนรู้ไหมครับว่าการโพสต์หรือคอมเมนต์อะไรในโซเชียลโดยไม่ไตร่ตรองให้ดี อาจทำให้เราผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว ถึงขั้นถูกดำเนินคดีได้เลยนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนคิดให้หนัก และก่อนจะกดโพสต์ ลองถามใจตัวเองดูก่อน ว่าสิ่งที่เราจะโพสต์ออกไปเป็นประโยชน์ต่อใครบ้าง หรือเป็นโทษต่อใครหรือไม่ และเมื่อโพสต์ไปจะมีผลอย่างไรตามมา แล้วจะทำอย่างไรต่อกับผลลัพธ์นั้น ดังนั้นต้องมีสติขณะใช้สื่อโซเชียลนะครับทุกคน